ไม่เคยรู้กันเลยใช่ไหมคะว่าเวลาที่คุณปวดหลังล่างปวดเอวที่คุณนั่งนานๆแล้วมันรู้สึกตึงๆแน่นๆจริงๆมันไม่ได้เป็นที่หลังเลยค่ะมันคือกล้ามเนื้อ
เวลา แต่
hip flexor ด้านหน้าที่มันหดเกร็งเนื่องจากว่าเราก้มตัวนานเกินไปอาจจะขับรถนานนั่งทำงานนานๆกล้ามเนื้อที่มันอยู่ด้านหน้าสะโพกตรงนี้มันเชื่อมระหว่างช่วงขาและลำตัวของคุณพอเวลามันตึงมากๆ
กล้าม ขา ค่ะ มันอะ
ก็เลยไปดึงกระดูกเชิงกรานให้ผิดตำแหน่งก็เลยปวดหลังล่างแบบเรื้อรังยิ่งถ้าเป็นคนที่นั่งนานๆทั้งวัน flexor ก็จะยิ่งเก็บพลังงานลบความเครียดความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยสะสมเอาไว้ที่นั่นในแง่ของพลังงาน
มัน ฮิป ความ สะ ค่ะ สะโพก
และกระดูกเชิงกรานคือศูนย์ของจักระฐานวาทิสถานก็คือ1กับ2ค่ะจักระตรงนี้เป็นพลังงาน
ส
passion เป็นพลังงานในการสร้างชีวิตพอมันอุดตันพลังงานชีวิตในการทำอะไรๆทำให้ต้องเป็นกังวลดิ้นรนสู้ชีวิตแล้วก็ชีวิตสู้กลับอยู่ตลอดเวลาไอเดียใหม่ๆก็เกิดยากมากค่ะถ้าง่ายๆแบบนี้ก็จะช่วยปลดล็อกได้ค่ะเพียงแค่นำบล็อกมารองใต้กระเบนแล้วค่อยๆเอนตัวนอนลงนะคะปล่อยให้หน้าท้องด้านหน้าลำตัวค่อยๆคลายออกค่ะหายใจเข้าลึกๆช้าๆทุกครั้งที่คุณผ่อนลมหายใจมันก็เหมือนกับการปล่อยความเครียด
ขัด ค่ะ เจ็บ แล้ว และ ทุก ออก ความกลัว
และพลังงานค้างอยู่ในสะโพกให้ละลายไปค่ะไม่กี่นาทีเท่านั้นเองคุณก็จะรู้สึกได้ว่าช่วงเอวมันคลายออกสะโพกเบาขึ้นหลังไม่ตึงเหมือนเดิมและที่สำคัญนะคุณกำลังค่อยๆเปิดทางให้พลังงานใหม่ๆไหลกลับเข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วยค่ะจำไว้นะคะทุกครั้งที่คุณยืดสะโพกคุณไม่ได้ดูแลแค่กล้ามเนื้อนะคุณกำลังเยียวยารากฐานพลังงานภายในของชีวิตตัวเองด้วยค่ะถ้าอยากเรียนรู้วิธีใช้โยคะและการหายใจล็อกจักระและคืนสมดุลทั้งกายใจมาเจอกันในโยคะพรานาฮีลลิ่งนะคอร์สที่โซล่าจะพาคุณเริ่มตั้งแต่รากฐานการหายใจ
เก่า ค่ะ ค่ะ ช่วง ละ ค่ะ ทุก คุณ แต่ ราก ค่ะ เพื่อปลด กระ จิต ค่ะ โยคะพื้นฐาน
ไปจนถึงการเคลียร์พลังงานลึกๆคุณได้กลับมารู้สึกมั่นคงมีพลังพร้อมที่จะสร้างชีวิตโดยที่ชีวิตจะไม่สู้กลับคุณอีกต่อไปค่ะแล้วพบกันนะคะ
ให้ มี